สวัสดีเพื่อนๆชาว One free day คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรีวิวโรงแรมที่ Chatrium Golf Resort Soi Dao จันทบุรีกันนะครับ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรีสอร์ทที่เราแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะไปพักตากอากาศที่จังหวัดจันทบุรีนะอันนี้ก็คือเป็นโรงแรมที่แบบว่าอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติมากๆนะครับเพราะว่าเขาอาจจะมีสนามกอล์ฟด้วยนะอันนี้สำหรับใครที่ไม่เล่นกอล์ฟก็สามารถเข้าไปพักผ่อนที่นี่ได้นะครับแล้วก็วิวดีมากเลยนะครับในนี้เนี่ยคือเงียบสงบมากๆ เราจะพาชมบรรยากาศที่รีสอร์ทแห่งนี้กันนะครับเริ่มจากที่ตรงบริเวณล็อบบี้กันก่อนเลยแค่เข้ามาตรงนี้เนี่ยมาเช็คอินเนี่ยก็รู้สึกว่าโรงแรมแห่งนี้นะครับคือสวยมากเลยนะเพราะว่าที่ล็อบบี้เนี่ยสามารถมองเห็นวิวภูเขาที่อยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็มองเห็นสนามกอล์ฟด้วยตรงนี้เนี่ยคือนั่งแล้วมองแล้วแบบว่าวิวสวยมากๆนะสามารถแบบมาเดินถ่ายเล่นนั่งชิลแถวๆนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวลองไปชมวิวสวยๆนะตรงที่บริเวณล็อบบี้กันก่อนเลยดีกว่า ต่อมาเราจะพาไปชมที่ห้องพักของเรากันนะครับอันนี้ก็คือเข้ามาในห้องของเราแล้วก็คือสะอาดมากนะครับแล้วก็ห้องใหญ่นะคือแบบว่ามีพื้นที่ให้เราใช้สอยค่อนข้างเยอะเลยมีทั้งตรงนี้นะครับก็จะเป็นเตียงเนาะแล้วก็แบบว่าอาจจะมีเตียงข้างๆด้วยนะเอาไว้นั่งเล่นก็คือแบบว่ามีสเปซค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็มีพื้นที่ให้เรานั่งเล่นด้วยนะครับก็คือถือว่าดีเลยนะครับที่รีสอร์ทแห่งนี้ แล้วก็ภายในห้องนอนของเรานะครับก็จะมีการให้บริการอื่นๆด้วยนะไม่ว่าจะเป็นแบบชากาแฟตรงนี้นะครับก็สามารถกินได้หมดเลยนะฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะแล้วก็แถมยังมีข้างล่างนะครับก็จะมีตู้เย็นนะครับที่อยู่ตรงนี้นะก็สามารถกินเครื่องดื่มที่อยู่ในนี้ได้หมดเลยนะครับไม่มีการเก็บตังค์เพิ่มใดๆทั้งสิ้นก็จะมีแบบพวกน้ำเปล่านะครับแล้วก็พวกน้ำอัดลมน้ำมะพร้าวนะครับคือดีมากเลยนะครับก็คือไม่จำเป็นต้องออกไปไหนแล้วนะอยู่ในนี้นะก็คือมีของกินมีเครื่องดื่มให้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับก็จะมีไม้แขวนนะมีไม้หนีบกางเกงด้วยก็คือสะดวกมากๆแถมยังมีนะครับตู้เซฟนะครับให้เราใช้มีร่มนะเผื่อฝนตกนะครับแล้วก็มีรองเท้าแตะนะครับเอาไว้ใช้ที่เราออกไปเดินเล่นรอบๆที่รีสอร์ท ในส่วนของห้องน้ำถือว่าสะอาดใช้ได้เลยนะครับแล้วก็พื้นที่ค่อนข้างใหญ่นะครับมีกระจกเนี่ยคือใหญ่มากนะครับสามารถแบบ สาวๆนะแต่งหน้าได้อย่างสบายเลยนะครับแล้วก็จะมีชักโครกนะมีที่ฉีดก้นด้วยนะครับตรงนี้ก็คือเป็นฝักบัวนะครับอาบน้ำนะมีแชมพูมี conditioner นะครับเรียบร้อยเลยนะครับก็ไม่จำเป็นต้องพกอะไรมานะอยู่ที่นี่ก็คือพร้อมทุกอย่างเลยนะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เราประทับใจห้องนอนของเราที่ห้องนี้นั่นก็คือเราสามารถมองเห็นวิวธรรมชาติจากห้องนอนของเราได้เลยนะครับ ตั้งแต่แบบตื่นมานะครับจากบนเตียงหันออกไปเปิดหน้าต่างนะก็มองเห็นวิวแบบสนามกอล์ฟแล้วก็วิวภูเขาที่อยู่ข้างหลังนะครับ เราสามารถนั่งเล่นนะครับ เปิดหน้าต่างรับอากาศดีๆจากข้างนอกนะครับ หรือว่ามีเก้าอี้ข้างนอกให้เรานั่งด้วยนะ แบบนั่งเพลินๆอ่านหนังสือนะครับ แล้วก็มองวิวธรรมชาติจากตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศรอบๆบริเวณ resort แห่งนี้กันนะครับ ก็คือทางเดินสวยมากนะ เพราะว่าเป็นทางเดินที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติต้นไม้ซ้ายขวานะครับ แล้วก็จุดแรกที่เราจะไปสำรวจเนี่ยนั่นก็คือสระว่ายน้ำนะ คือแบบว่าดีงามมากเลยนะครับ เพราะว่ามองเห็นทั้งวิวนะครับภูเขาที่อยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็วิวสนามกอล์ฟแล้วก็ธรรมชาติที่เป็นต้นไม้สูงใหญ่นะครับที่อยู่รอบๆบริเวณนี้นะครับ ตัวสระว่ายน้ำเองเนี่ยก็ออกแบบมาอย่างสวยงามเลยนะครับ สามารถนั่งถ่ายรูปได้นะครับ แล้วก็นั่งอ่านหนังสือชิลๆชมวิวธรรมชาติได้เลยสวยมาก และตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศบริเวณรอบๆของสระว่ายน้ำนะครับ มีที่นั่งที่อยู่ในร่มนะ สามารถแบบหลบแดดได้นะครับ ส่วนใครเนี่ยที่ชอบแดดนะครับ หรือว่าชอบอาบแดดเนี่ยสามารถนั่งกลางแจ้งได้เลยนะครับ เช้าๆเนี่ยก็คือแดดกำลังดีนะ พร้อมกับชมนะครับวิวสวยๆตรงนี้เลยนะครับ ที่เป็นสนามกอล์ฟนะครับ แล้วก็จะเห็นภูเขาที่อยู่ด้านหลังนะครับ คืออากาศดีมาก และที่นี่เขาก็มีจักรยานคอยให้บริการด้วยนะครับ ไม่จำเป็นว่าคนที่จะมาตีกอล์ฟที่จะมาที่นี่ได้เท่านั้นนะครับ พวกที่เป็นแบบว่าครอบครัวจะมาหยุดพักผ่อนกันเนี่ยก็สามารถมาที่ resort แห่งนี้ได้เช่นกัน ต่อมาเราจะพาเพื่อนๆไปทานอาหารเช้ากันก็จะต้องเดินมาที่อีกอาคารหนึ่งนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยคือห้องอาหารเขานะครับ คือบรรยากาศดีมากเลยนะ คือมองเห็นวิวธรรมชาตินะครับ เนี่ยอย่างตรงเนี้ยก็คือมีโต๊ะที่สามารถนั่งมองเห็นภูเขานะครับ กินอาหารเช้าพร้อมวิวดีๆแบบเนี้ยคือดีมากนะ มีให้เลือกนั่งหลายที่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซน outdoor ตรงนี้นะ คือหน้าห้องอาหารเลยนะครับ หรือว่าใครเนี่ยที่ชอบอยู่ในร่มนะ ก็จะมีโซนที่อยู่ในอาคารตรงนี้นะครับ แต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยชอบไปนั่งกินนะครับ ที่ตรงข้างนอกนะ เพราะว่าจะเห็นวิวธรรมชาตินะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ตักอาหารเนาะ แล้วก็อาหารเขานะครับ ก็จะเป็นแบบว่ามีเมนูเซตนะครับ ให้เลือกนะครับ เซตต่างๆเนาะ เป็นแบบว่าคนละหนึ่งเมนูนะครับ สามารถเลือกได้เลยนะครับ อย่างเราเนี่ยก็จะเป็นอาหารเช้าแบบอเมริกันเนาะ ก็จะมีพวกแบบเบคอนแฮมไส้กรอกไข่ดาวนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คืออ่าเป็นอาหารเช้า แล้วก็ใครไม่อิ่มนะครับ สามารถไปตักเพิ่มตรงที่ตักด้านในได้เลยนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้คลิปรีวิวโรงแรม Chatrium Golf Resort Soi Dao ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งที่นะที่แบบใครต้องการจะมาพักผ่อนกับธรรมชาตินะครับกับสถานที่ที่เงียบสงบแสนสบายก็ลองแวะมาที่นี่ได้นะครับส่วนคลิปหน้าเนี่ยเราจะพาไปรีวิวโรงแรมที่ไหนหรือว่าพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับฝากติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปของเราฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง One Free Day ใน YouTube ด้วยนะครับ หรือหากใครที่ต้องการจะดูรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆเข้าไปดูได้เลยใน Facebook One Free Day เพจท่องเที่ยว หรือว่าใครนะครับต้องการจะดูมุมถ่ายรูปสวยๆก็ดูได้ที่ ไอ จี เต้ underscore ธนิต